แก้ถ้า E R สี่ ขึ้น Error นะครับ E R สี่ นี่จะเกิดจากเอ่อ มันจะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ รับแสงตุ๊กตาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แดดมันส่อง นะครับทำให้แสงมัน มันตกกระทบมา มันไม่สามารถจับค่าแสงได้นะครับ เราก็หาแดดบังหรือว่าพอหมดแดดก็จบกันไม่เป็นไร แต่ถ้าในกรณีที่แดดไม่ส่องแล้วเราขนย้ายแล้วมีการกระเทือน นะครับทำให้ขึ้น E R สี่ ให้เรามาดูใต้นี้นะครับ นี่ใต้นี้ เนี่ยใต้นี้ จะมี volume ตัวนี้ให้เราหมุนนะครับ หมุนไป ขวาสุดก่อน ขวาสุดแล้วนะครับ แล้วเราหมุนกลับมาซ้าย นะมองไม่เห็น หมุนกลับมาซ้าย จนมีไฟขึ้น เห็นไหมครับ หมุนทีละนิดนะครับ จนมีไฟขึ้น เมื่อมีไฟขึ้นปั๊บให้เราหมุนขวาทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด จนดับ อ่า จนดับนะครับ เสร็จแล้วเราเอามืออีกมือนึง เราเอามือสอดเข้านี่ นี่ครับ มือเอาขึ้น พอมือขึ้นปุ๊บ ไฟต้องติด เอามือออก ไฟต้องดับ แต่ถ้าเอามือออกแล้วไฟไม่ดับ ให้เราหมุนกลับไปทางขวาหน่อยนึง ให้ไฟมันดับ ทีนี้เราลองเอามือนะครับ แหย่ขึ้นปุ๊บ ไฟติด เอามือออก เอามือขึ้น เอามือออก เอามือขึ้นเอามือออก เซนเซอร์ต้องเป็นระดับนี้